เวลาอยู่บ้านของครีมนะคะ นอกจากจะ stream เกมสนุกๆแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ครีมชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือการสั่งอาหาร Delivery อร่อยๆมาทานนั่นเองค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่ากองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมคะ นี่พอมีอะไรอร่อยๆมาเพิ่มพลังเราก็จะทำอะไรได้อีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวครีมขอตัวไปจัดจานก่อนนะคะ แช่แดมจัดจานเรียบร้อยนะคะ และนี่ก็คืออาหารเวียดนามของโปรดครีมค่ะ นี่จากร้านอีทเวียดนั่นเองนะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่าทำไมมันเยอะแบบนี้ต้องบอกเลยว่า <laughs> ครีมกินคนเดียวหมด เออ เพราะว่าครีมกินเยอะเป็นปกติอยู่แล้วนะจ๊ะ แต่ว่าอาหารเวียดนามอะเนาะผักเห็นไหมผักเยอะมากกินยังไงก็ไม่อ้วนหรอก มาเดี๋ยวครีมจะมาแนะนำเมนูแรกกันเลยนะคะนั่นก็คือแหนมเนืองนั่นเองค่ะ ที่อยู่ตรงหน้าทุกคนนะแหนมเนืองนะคะ ก็จะบอกก่อนว่ามีจานนี้จานนี้จานนี้แล้วก็จานนี้หุยทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะนี่ แล้วเราก็วางไว้แบบนี้นะคะเนี่ยแล้วเราก็จะตักหมูนะคะมาใส่มะม่วง ห่อค่ะ คือทุกคนน้ำลายไหลแล้วแหละ <laughs> หืม อร่อยเหรอเปล่าเผ็ด เมนูต่อมานะคะก็คือเฝอเนื้อนั่นเองค่ะ อร่อยมาก อร่อย ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วนอกจากอร่อยทุกคน ครีมขอลองเนื้อตุ๋นดีกว่า แล้วหมูผัดก็แบบ อร่อยค่ะทุกคน เมนูสุดท้ายของวันนี้ค่ะ นั่นก็คือ แตนแนน ก้อยพันอุ้งเฮ้กุ้งพันอ้อยเฮ้ถูกแล้ว ก็จะมีเส้นหมี่นะคะ แล้วก็จะมีก้อยพันอุ้ง <laughs> มาค่ะ หืม คือต้องบอกเลยนะว่ากุ้งเขาให้แบบเยอะจริงๆ ยังไงก็ครีมขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน อิ่มมากเลยค่ะทุกคนนี่ กินเกือบหมดเห็นว่าบอกแล้วว่าครีมกินเยอะอ่าถ้าสมมตินะคะ ใครเห็นครีมกินแล้วรู้สึกว่าอยากกินตามนะ ก็ไปสั่งกันได้นะคะครีมไม่ห่วงนะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะ มีเมนูอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ เผื่อครีมไปสั่งตามบ้างนั่นเองค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยครีมขอเคลียร์ขยะตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าขยะเยอะมากจริงๆนะคะ ทุกคนดูโแล้วเพื่อนๆทราบไหมคะว่าปัญหาขยะจาก Delivery เนี่ยมีเพิ่มสูงขึ้นค่ะในช่วงที่เรากักตัวอยู่บ้านแบบนี้นะครีมจะทำการแยกขยะก่อนนั่นเองค่ะเพราะว่าถือเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ดีกับตัวเรานะพอขยะมันไปรวมกับพวกเศษอาหารเนี่ยมันจะเกิดการเน่าเสียเขาก็จะย่อยสลายไม่ได้ค่ะเขาก็จะนำไปทิ้งทะเลอะไรอยู่ในทะเลสัตว์ทะเลใครกินสัตว์ทะเล พวกเราเนี่ยแหละกินสัตว์ทะเลนะเพราะฉะนั้นค่ะเราอาจจะกินอาหารทะเลที่ปนเปื้อนกับพวกพลาสติกได้นะยังไงก็หันมาแยกขยะกันนะคะมาค่ะเดี๋ยวครีมจะมาแยกขยะให้ทุกคนดูนะว่าการแยกของครีมเป็นยังไงนะคะไปทำตามกันได้นะแค่แนม เห็นสามสีแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะจ๊ะคือครีมเนี่ยจะทำขยะไว้นะแล้วก็จะเขียนเลยว่าคือจะไว้ใส่เศษอาหารค่ะทุกคนแล้วก็เศษอาหารเนี่ยสามารถเอาไปให้อาหารสัตว์ก็ได้ไปทำปุ๋ยก็ได้หรือจะทำเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ไว้รดน้ำต้นไม้ก็ได้เหมือนกันนะคะประหยัดไปอีกนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วค่ะถังแรกของเรา ส่วนถังต่อมานะคะก็คือถังนี้เลยพลาสติกเปื้อนนะคะคือครีมเนี่ยจะใช้ใส่กับพลาสติกที่เปื้อนพวกเศษอาหารแล้วนะคะหรือว่าถ้าใครมีเวลานะสามารถนำไปล้างแล้วก็ตากให้แห้งนะคะเพื่อเข้าร่วมโครงการเปลี่ยนพลาสติกเป็นบุญเมื่อคุณหมุนเวียนค่ะของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะโดยเขานะคะก็จะรับบรรจุภัณฑ์ค่ะจากอาหาร Delivery ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นพลาสติกแข็งนะคะหรือว่าพลาสติกยืดนั่นเองค่ะนี่พลาสติกแข็งนะคะก็อย่างเช่นนี่เลยกล่องใส่อาหารค่ะทุกคนแบบนี้นะคือมันเปื้อนทีมก็จะแยกไว้นะคะนอกจากนี้ก็จะรวมแบบขวดน้ำแก้วน้ำพลาสติกหลอดพลาสติกต่างๆก็สามารถใส่ได้นะคะส่วนพลาสติกยืดนะก็จะเป็นพวกถุงนี่แบบนี้เลยเห็นได้ชัดเลยอ่ะครีมก็จะแยกใส่เข้าไปนี่นี่โดยที่พลาสติกแข็งนะคะเขาจะนำไปรีไซเคิลค่ะเป็นชุด พี พี อี ค่ะให้คุณหมอช่วงโควิดนี้ด้วยค่ะส่วนพลาสติกยืดนะคะก็สามารถที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้เพื่อนๆอาจจะไปใส่ขยะก็ได้เหมือนกันนะคะเรามาถึงถังสุดท้ายนะคะก็คือแทนมนี่นะคะก็จะเป็นพลาสติกที่ไม่เปื้อนนั่นเองค่ะคือไม่เปื้อนเศษอาหารอะไรเลยนะนี่ตอนนี้คิมก็เหลือหนึ่งถุงพอดีเลยใส่เข้าไปจ้าถังนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นขยะที่พร้อมใช้งานพร้อมรีไซเคิลนะคะแล้วก็พร้อมนำไปเป็นพลังงานอื่นๆค่ะหรือว่าเพื่อนๆจะไปรวมกับพลาสติกที่เพื่อนๆทำการล้างแล้วก็ตากให้แห้งแล้วก็ได้เหมือนกันนะเพื่อเข้าโครงการเปลี่ยนพลาสติกเป็นบุญเมื่อคุณหมุนเวียนนะคะ เราทุกคนนะคะต้องช่วยกันให้ผ่านพ้นสถานการณ์โควิดนี้ไปได้ค่ะในแบบชีวิตวิถีใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมกันนะคะเดี๋ยวเล่นเกมต่อแหละ
เราย้อนเวลากลับไปไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนวันนี้เพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเดิมได้ ฟื้นฟูธรรมชาติ ใช้ชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ปลุกจินตนาการ ปรับแนวคิดปกป้องสิ่งแวดล้อม
สร้างสรรค์โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม